สวัสดีนะครับสำหรับใครเห็นคลิปนี้ก็คิดว่าเอ้ยมันคลิปเก่านี่หว่ามันหายไปไหนอันนี้คืออัปเดตข้อมูลนะครับรู้สึกว่าพอทบทวนไปผมรู้สึกว่าข้อมูลมันยังไม่ครบถ้วนก็เลยลบคลิปทำใหม่นะครับทำใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาเล่าว่าเพิ่มรายละเอียดอะไรเข้าไปนะครับในคลิปนี้นะครับทำสำหรับคนที่ทำงานและมีเวลาน้อยนะครับคีย์ก็คือมีเวลาน้อยนะครับจะอ่านยังไงให้สอบติดได้นะครับหลักๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เราปกติที่เราอ่านหนังสือธรรมยาม ติวนั่งอ่านปกติเนี่ยว่าเหนื่อยแล้วคนทำงานนี่เหนื่อยกว่ามากๆเลยนะครับต้องขอคารวะคน ทำงานด้วยอ่านหนังสือสอบทุกคนนะครับโคตรคนของจริงผมจะเล่า คนทำงานเนี่ยผมเนี่ยเคยไปทำงานที่โรงงานโทระที่วังน้อยนะครับเป็นโรงงานเกี่ยวกับอะไหล่นะครับ เข้ามี2ผัดนะครับก็คือเข้า 8 โมงเช้าออก 2 ทุ่มแล้วก็เข้าอีกผัดนะครับก็คือเข้า 2 ทุ่มออก 8 โมงเช้านะครับก็คือทำโอด้วยนะครับ มีเวลานะครับก็คือกว่าจะเดินทางมานะครับก็จะมีรถบริษัทมารับกลับก็รถบริษัทรับกลับนะครับเวลาพักจะมีแค่2ช่วงก็คือช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงพักเขาเรียกว่าพัก ช่วงระหว่าง เวลาปกติกับจะทำโอนะครับ ก็ทำจันทร์ถึงศุกร์พักวันอาทิตย์วันเดียวโคตรเหนื่อยเลยนะครับจะบอกให้ คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ทำผัดเช้า แล้วก็พอวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็สลับสัปดาห์ต่อไปก็ไปทำผัดดึกนะครับซึ่งไอ้ช่วงผัดดึกเนี่ยช่วงผัด เที่ยงคืนถึงผัดตี 5เนี่ยพอเราออกนะครับออกเวรเช้าอ่ะพอไปถึงที่ทำงานถึงที่พักเนี่ยก็ประมาณ เกือบ6 โมงนะครับ6 โมงเช้าเนี่ยโอ้กว่าจะนอนแบบเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากแล้วก็พอนอนเสร็จก็ตื่นมา ประมาณ 2 3 4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ก็ต้องหาข้าวกินนะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวเข้างานอีกตอนเที่ยงคืนนะครับก็คือรู้สึกว่าคนทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยเหลือเวลาอ่านหนังสือแค่วันละ1ชั่วโมงก็มีนะครับแล้วก็เวลาปกติเนี่ยเราจะเอาไปหนังสือไปอ่านในที่ทำงานเนี่ยมันก็ไม่เหมาะนะครับสำหรับคนทำงานเพราะเจ้านายบางคนก็บอกว่าฉันจ้างเธอมาทำงานนะไม่ได้จ้างเธอมาอ่านหนังสือโอ้โหบาดใจจริงๆนะครับก็คีย์สำคัญนะครับเราจะอ่านยังไงนะครับก็คือ นั่งอ่านต่อเนื่องนานๆไม่ได้นะครับจะมายิงยาว 3-4 ชั่วโมงเหมือนทั่วไปก็ไม่ได้คือลงคลิปติวไว้ก็มีเวลามานั่งดูนานๆจะทำไงดีนะครับการทำงานก็เหนื่อยนะครับเวลาว่างก็น้อยทำไง เวลาน้อยแรงกายน้อยนะครับโจทย์ยังไงจะอ่านให้ สั้นดีที่สุดนะครับ อันดับแรกนะครับต้องดูพื้นฐานกันก่อนนะครับต้องดูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าพื้นฐานมากน้อยนะครับเราจะ ใช้วิธีไหนนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยมากๆนะครับผมว่าการลงติวนะครับ ที่ดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ติวออนไลน์ก็มีที่เขาให้หนังสือมาหรือเขามีไฟล์สรุปมาให้ที่แบบเป็นเนื้อๆนะครับแล้วก็รวมข้อสอบให้จะประหยัดเวลาของเราได้พอสมควรเลยโดยไม่ต้องหาข้อมูลเองนะครับไม่ต้องไปหาข้อสอบเองนะครับก็คือนำเข้าอย่างเดียวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคนที่เวลาน้อยๆนะครับ เวลาอ่านนะครับอย่างแรกนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมแนะนำก่อนนะครับว่า คือเวลาจะอ่านเนี่ยตอนแรกให้วางแผนก่อนนะครับก็คือประเมินก่อนนะครับสมมติว่าหนังสือที่ผมจะอ่านเนี่ยก็คือมีเล่มหนึ่งสมมติว่าผมจะอ่านเล่มนี้เล่มใหญ่นะครับคือบางคนอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะอ่านเล่มนี้นะครับวิชาที่ต้องอ่านเนี่ยเราก็เอามา กองรวมๆก่อนให้เรารวบรวมมาว่าเราต้องอ่านอะไรบ้างหลังจากนั้นก็มาวางแผนการอ่านนะครับว่าเราจะอ่านวิชาอะไรเพราะว่าการวางแผนและระบุวันเนี่ยมันจะให้เราเห็นภาพรวมว่าเราจะอ่านเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังอ่านจบในกี่วันนะครับให้ทันวันสอบนะครับ หลักๆผมจะพูด ลักษณะเฉพาะของแต่ละวิชาของนายสิบตำรวจอันนี้เฉพาะของนายสิบตำรวจนะครับเป็นวิชาของอันนี้ความสามารถทั่วไปเนี่ยคือจะเป็นการคำนวณคิดวิเคราะห์แม้ว่าบางครั้งจำสูตรไม่ได้นะครับคือคิดวิเคราะห์เอาก็ได้อย่างถามเรื่องเสาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับวาดรูปเอาบางทีก็ตอบได้นะครับส่วนภาษาไทยอังกฤษสังคมคอมกฎหมายพวกเนี้ยคือหลักๆจะเน้นการจำนะครับจะมีคิดวิเคราะห์ไม่มากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเน้นจำอย่างกฎหมายสังคมพวกนี้คือรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไอ้พวกคอมพวกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ให้รู้ลักษณะพิเศษของมันนะครับคือทั่วไปเนี่ยถ้าผมจะแนะนำนะครับถ้ามีเวลาน้อยๆนะครับก็คือให้อัดวิชาทั่วไปกับ วิชาทั่วไปเนี่ยเป็นหลักก่อนเพราะว่าเป็นการฝึกคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับมันจะส่งผลดีต่อวิชาอื่นด้วยนะครับวิชาอังกฤษเป็นวิชาที่ไม่ต้องหักโหมค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับก็คือเรียนคู่ไว้กับทุกวิชาส่วนอันสุดท้ายนะครับไว้เรียนสลับนะครับก็คือวิชาทั่วไปอังกฤษแล้วก็ส่วนวิชา3วิชานี้ก็เลือกก่อนนะครับว่าจะเอาวิชาไหนมาก่อนมาหลังนะครับเพราะว่าเป็นวิชาความจำแต่ว่าถ้าเอาพร้อมกันเลยรู้สึกว่ามันจะตีกันนะครับเลือกมาทีละอย่างดีกว่านะครับ หลังจากนั้นนะครับเราวางแผนแล้วว่าเราจะอ่านวิชาไหนก่อนหลังนะครับสมมุติว่าผมเลือกว่าผมจะอ่านวิชาความสามารถทั่วไปก่อนนะครับให้ เอาข้อสอบเก่านะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็คือไอ้พวกข้อสอบตัวนี้นะครับให้เครดิตของเพจnine100.com นะครับก็คือทำให้เป็นวิทยาทานนะครับก็คือห้ามเอาไปขายนะครับก็คืออันนี้ที่ผมแจกก็คือห้ามเอาไปขายนะครับให้เป็นวิทยาทานจริงๆนะครับไม่คิดตังค์นะครับจากเพจnine100.com นะครับคือแนะนำว่าทำ3ชุดนะครับถ้าไม่มีเวลาก็ทำทีละชุดก็ได้นะครับเพื่อจะดูเนื้อหาที่จะออกสอบนะครับที่จะออกสอบ พวกนี้มันก็คือเนื้อหาจะสังเกตมันจะเดิมๆพวกอนุกรมเอ้ยพวกสูตรหาขาพวกหาหัวหมูหัวแมวอะไรพวกนี้คือมันก็เรื่องเดิมๆนะครับเราจะเห็นภาพรวมและจุดที่เน้นๆควรออกนะครับหลังจากทำครั้งแรกเนี่ยให้บันทึกคะแนนไว้นะครับ ให้บันทึกไว้เพื่อจะดูความก้าวหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับพอโอเคเรารู้แล้วว่าจุดไหนที่เราอ่อนเราแข็งนะครับ ให้เราค่อยมาลงอ่านหนังสือนะครับซึ่งการอ่านหนังสือตัวนี้ผมจะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยจะให้อ่านแค่รอบเดียวนะครับอ่านแค่รอบเดียวแล้วก็มาทำการสรุปลงสมุดเล่มเล็กเพื่อที่จะใช้ในการทบทวนนะครับที่จะใช้ในการทบทวนเพราะว่าคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยการที่จะมาอ่านเล่มใหญ่หลายๆรอบเนี่ยอาจจะช้าก็ให้ใช้วิธีการทบทวนก็คืออ่านเล่มใหญ่สรุปลงเล่มเล็กหลังจากนั้นก็ทบทวนในเล่มเล็กถ้าเล่มเล็กไม่เข้าใจค่อยกลับมาอ่านในเล่มใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับมันจะใช้เวลาสั้นมากกว่าและก่อนที่จะอ่านนะครับให้ดูภาพรวมก่อนดูปกดูสารบัญเปิดดูทีละหน้าทีละหน้าให้สมองมันเกิดเขาเรียกว่าความคุ้นเคยก่อนนะครับแล้วค่อยลงมืออ่านเวลาจะอ่านเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ได้อ่านเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยากให้อ่านจากน้อยไปมากก็คือว่าอ่านอาจจะตั้งเป้าว่าอ่าน5นาทีก่อนนะครับ5นาทีอ่าน5นาทีสักวันละกี่เที่ยวก็ว่าไปนะครับแต่ว่าให้มันอ่านด้วยเวลาน้อยๆหรือว่าจำนวนหน้าที่น้อยๆก่อนนะให้มันรู้สึกเคยชินเป็นปกติแล้วค่อยเพิ่มจำนวนนะครับอ่าน10หน้าอ่าน5นาทีอย่างนี้ก่อนนะครับย่ายแล้วค่อยไปยากอย่าเพิ่งไปตั้งว่าจะอ่านวันละกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันไม่อยากอ่านแล้วมันน่าเบื่อนะครับหลังจากนั้น เวลาจะอ่านเนี่ยให้คิดนะครับว่าเราเป็นติวเตอร์นะครับอ่านเพื่อที่จะไปสอนคนอื่นตรงนี้เป็นเทคนิคที่หลายคนก็แนะนำมานะเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราอ่านเพื่อที่จะทำความเข้าใจไปสอนคนอื่นเนี่ยมันจะอ่าน จำได้ดีมากกว่าอ่านเพื่อที่จะไปสอบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอ่านไปเนี่ยเราก็ดูว่าจุดไหนน่าออกสอบนะครับทำสัญลักษณ์ไว้สูตรนี้ทำไมสูตรนี้ใช้อย่างนี้เทคนิคนี้จำยังไงสำหรับติวเตอร์เนี่ยมันจะแบบมันจะรู้ด้วยตัวเองนะครับให้เราคิดว่าเราเป็นติวเตอร์หลังจากนั้นถ้า ยิ่งเราสามารถโยงเนื้อหาให้มันเกี่ยวกับตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้เรา มีอารมณ์ร่วมกับมันแล้วเราจำมันได้ง่ายมากขึ้นยกตัวอย่างอ่านหนังสือกฎหมายเนี่ยอ่านกฎหมายเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราเป็นนายกเป็นนักการเมืองเนี่ยเราจะออกกฎหมายยังไงให้ สามารถที่จะทำให้สังคมมีความสุขมากที่สุดเนี่ยเราก็จะรู้ว่า กฎหมายวันเกิดแจ้งเกิดแจ้งตายทำไมต้องออกอย่างนี้ออกแบบนี้ได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้คือมันก็จะจำได้ดีนะครับแล้วก็การอ่านเนี่ย สำหรับคนที่มีเวลาน้อยยิ่งต้องกำหนดเส้นตายเพราะว่าถ้าไม่กำหนดเส้นตายอ่านไปเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันช้าแล้วหรือเปล่าหรือว่า มันจะทันสอบหรือเปล่านะครับถ้าไม่กำหนดก็คือบางคนเนี่ยอ่านถึงวันสอบแล้วยังอ่านไม่จบก็มีนะครับดังนั้นเวลาวางแผนว่าจะอ่านเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังเนี่ยพยายามกำหนดวันนะครับว่าต้องอ่านจบภายในกี่วันนะครับจะได้รู้ว่ามันช้าหรือมันเร็วนะครับหลังจากนั้น ช่วงที่เราอ่านแล้วนะครับช่วงที่อ่านจบ1เรื่องอ่านจบ1เรื่องปั๊บสรุปลงเล่มเล็กตามความเข้าใจตัวเองนะครับ หรือถ้าคิดว่าไม่ชัวร์ก็หลังจากสรุปแล้วก็มาเปิดเทียบกับอีกไอเล่มใหญ่อีกครั้งก็ได้นะครับพอเราได้เล่มเล็กนะครับให้เราใช้เล่มเล็กในการทบทวนนะครับใช้เล่มเล็กที่เราสรุปมาตามความเข้าใจของเราแล้วก็มาเทียบกับหนังสือแล้วโอเคเนื้อหาถูกต้องก็นำมาทบทวนนะครับถ้าเราไม่ทวนเนี่ยไม่แปลกที่สมองจะลืมเพราะว่าสมองมันคิดว่ามันไม่สำคัญเพราะไม่ได้เจอบ่อยๆไม่ได้ทวนซ้ำๆมันก็ไม่เข้าความเลยทรงจำระยะยาวมันก็ลืมนะครับการทวนจะใช้การทวน หลังจากลืมก็ได้ปล่อยให้เกือบลืมหรือลืมแล้วก็มาทวนก็ได้หรือว่าจะทวนก่อนนอนหลังตื่นนอนก็ได้นะครับ2รอบก็คือ ก่อนนอนทีนึงหลังตื่นนอนทีนึงอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีจำได้ง่ายนะครับหรือเวลารอสั้นๆเวลาสั้นๆยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ย คือ เวลาขึ้นรถที่จะไปทำงานอย่างเงี้ยรอขึ้นรถช่วงเช้านะครับแล้วก็ขึ้นรถไปกว่าจะไปถึงที่ทำงานอย่างเงี้ยมันจะมีเวลาช่วงสั้นๆสัก5นาที10นาที15นาทีอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาเล่มนี้มาทบทวนก็ได้นะครับใช้เล่มนี้ในการทบทวนก็ได้หลังเลิกงานกินข้าวพักกลางวันอะไรพวกเนี้ยคือก็เอามาทบทวนซึ่งคนที่ผมบอกเลยว่าคนที่ทำงานเนี่ยปกติเขาเป็นคนที่ คือเป็นคนมีความอดทนสูงอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่มีความพยายามมากอยู่แล้วนะครับก็คือใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไปมากนะครับ การทวนอย่างแรกก็คือใช้จากสมุดเล่มเล็กเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ อ่านตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้ก็คือน่าจะซ้ำกันนะครับซ้ำกับข้างบนนะครับสไลด์เดิมก็หลังจากใช้สมุดเล่มเล็กก็อีกแบบหนึ่งก็คือใช้กระดาษโน้ตนะครับอย่าง Post-it นะครับ Post-it ตัวนี้หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกนะครับไม่มีกระดาษโน้ตก็ไม่จำเป็นนะครับก็เอาพวกกระดาษเศษอย่างนี้ก็คือมาตัดหรือว่าจะเอาเป็นพับอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับ ไว้ทวนหรือว่าจริงๆอ่ะคือคิดว่าอยากให้ตัดมากกว่านะครับแล้วก็เอาไว้ไปทำเป็นกระดาษอะไรเอ่ยนะครับยกตัวอย่างนะครับก็ เนื้อหาที่เราต้องการสรุปหรือต้องการจำเนี่ยให้เขียนเป็นคำถามแล้วก็เขียนคำตอบไว้ข้างหลังนะครับแปะในจุดที่มองเห็นหน้าประตูบ้านหน้าห้องน้ำอะไรที่เดินผ่านบ่อยๆนะครับหรือจะเอาใส่กระเป๋าไว้ไปทวนสั้นๆก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาคนทำงานเงี้ยทำงานเซเว่นไปจัดของเงี้ยคือจะไปอ่านหนังสือเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกบางทีนายจ้างเขาก็ไม่ happy ก็ใช้แบบบางทีเอาดูกระดาษ Post-it เล่มเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับจะใช้จดสูตรจดศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็สมมุติว่า วิธีการทำนะครับก็อันนี้คือด้านหน้าสมมติว่าเราจะท่องโทษอาญา5สถานเงี้ยเราก็บอกว่าตั้งว่าโทษอาญามีอะไรบ้างก็เขียนคำตอบไว้ที่ด้านหลังของกระดาษโน้ตนะครับแล้วเราก็ไปแปะ ไว้ที่พวกหน้าประตูพวกจุดสำคัญที่เจอบ่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเดินผ่านบ่อยๆตอบได้แล้วก็ค่อยดึงออกไปรวบรวมกันไว้ทบทวนนะครับรวบรวมกันไว้คือไม่ต้องทิ้งนะครับเอารวมๆกันไว้แล้วก็ไว้ทบทวนนะครับแล้วก็ควรระวัง คืออย่าแปะเยอะเวลาถ้ามันแปะเยอะเนี่ยมันจะรู้สึกมันเยอะเกินไปผมเคยเห็นคนที่เขาแบบแปะรอบห้องอย่างเงี้ยเป็นแบบร้อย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 ใบอย่างเงี้ยอันนี้คือรู้สึกว่าคือสมองมันจะไม่ค่อยชอบเพราะมันรู้สึกว่าพอมันเยอะไปมันก็จะแบบเพิกเฉยก็คือไม่สนใจไม่อ่านไม่ดูแล้วนะครับดังนั้นเอาแค่รู้สึกว่ามันดีต่อเรานะครับ วิธีทำให้เป็นเรื่องสนุกนะครับทำให้มันเป็นเรื่องสนุกอย่าทำให้มันเครียดทำแบบเหมือนเราเล่นเกมนะครับเล่นเกมสบายๆนะครับ หรือจะพกไปทำงานด้วยนะครับหรือเอาจะมาเขียนคำคมปลุกใจก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราปกติเนี่ยเรา input ก็คือการนำเข้าอ่านหนังสือมาแล้วทบทวนมาแล้วต่อไปนะครับก็คือการ output ก็คือการส่งออกข้อมูลส่งออกข้อมูลอย่างแรกนะครับที่เราทำก็คือการเขียนสรุปนะครับหลังจากเราอ่านเล่มใหญ่แล้วนะครับปกติเราอ่านเล่มใหญ่เนี่ยเราอ่านรอบเดียวอะไรแล้วเนี่ยเราก็มาสรุปนะครับสรุปลงสมุดนะครับสมุดเล่มนี้ออกมานะครับก็คือไม่ต้องเปิดมันจะเป็นการเหมือนการประลองสมองตัวเองอ่ะคือนำออกมาเนี่ยมันก็จะอ๋อเราจำอะไรได้บ้างเนี่ยเราเขียนเขียนเขียนลงนะครับ ต่อมาก็คือการไปสอนเพื่อนถ้าใครที่มีเวลานะครับจะไปสอนเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาสรุปตัวนี้ไปแชร์กับเพื่อนในเฟซในอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้าย ทำข้อสอบวัดผลนะครับตัวนี้จะใช้ชุดเดิมก็ได้หรือใช้ชุดใหม่ก็ได้นะครับยิ่งทำเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งทำเยอะยิ่งดีเพราะว่าจะเป็นการวัดผลตัวเองว่าเราอะเข้าใจจริงหรือเปล่าหรือว่าเราแค่จำได้เฉยๆหรือเราใช้สูตรเป็นไหมนะครับก็บันทึกคะแนนครั้งที่2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการวัดผลนะครับ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับถ้าจะเน้นจริงๆผมว่าเน้นการทำข้อสอบเก่านะครับคือถ้าสมมุติว่าพี่ผมไม่มีเวลาแล้วผมไม่ไปอ่านเล่มใหญ่ได้ไหมคือได้ผมบอกว่าได้คือไม่อ่านเล่มใหญ่ก็คือทำข้อสอบเก่าเลยทำข้อสอบเก่าแล้วเรื่องไหนที่ทำได้นะครับทำได้แล้วโอเคก็ไม่ต้องไปอ่านเรื่องไหนทำไม่ได้นะครับก็คือเอาเรื่องนั้นค่อยย้อนกลับไปอ่านในเล่มใหญ่นะครับก็คือแบบนี้จะประหยัดเวลาได้มากมากมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือเน้นที่การทำข้อสอบเก่าหรือถ้าบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเหลือเวลาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยถ้าบางคนแบบเพิ่งรู้ตัวว่าต้องอ่านหนังสือเหลือเวลาอาทิตย์เดียวเนี่ยผมจะบอกว่าให้เน้นการทำข้อสอบเก่าเพราะว่าข้อสอบเก่าเนี่ยก็คือตำราดีๆอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า มีหลายๆอย่างก็คือเขาก็อธิบายไว้ทำไมข้อสูตรทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็แค่เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนตัวเลขนะครับแต่วิธีคิดหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับสรุปขั้นตอนทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ย รู้ว่าจะอ่านเรื่องไหนสมมติจะอ่านความสามารถทั่วไปหรือจะอ่านอังกฤษหรือจะอ่านภาษาไทยต่างๆก็ให้เอาข้อสอบเก่ามาทำก่อนเพื่อดูภาพรวมว่าตัวเองอ่อนเรื่องไหนอ่อนเรื่องไหนแข็งเรื่องไหนนะครับเราก็จะเน้นเรื่องไหนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยลงมืออ่านนะครับลงมืออ่านก็คือการนำเข้าข้อมูล หลังจากนั้นการส่งออกก็คือว่าหลังจากอ่านแล้วนะครับอ่านแล้วให้ ทำสรุปนะครับทำสรุปออกมาตามความเข้าใจตัวเอง นะครับถ้าคิดว่าอยากชัวร์หรือทบทวนก็เอามาเปรียบเทียบกับหนังสือนะครับทีละเรื่องก็ได้ก็คืออ่านจบหนึ่งเรื่องทำหนึ่งเรื่องนะครับทำสรุป พอตรวจสอบไอ้สรุปฉบับ 90% ก็คือพอทวน ทำสรุปแล้วทบทวนเนี่ยมันก็คือมันจะสมบูรณ์เรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับก็คือสีส้มกับสีเขียวเนี่ยคือจะทำคู่กัน เวลาเราทบทวนก็คือจะใช้สมุดเล่มนี้นะครับจะใช้สมุดเล่มนี้ก็ได้หรือว่าก็คือทำควบคู่ไปกับโพสต์อิทก็ได้ก็คือจะทวนจาก2อย่างนี้นะครับก็คือทบทวนนะครับหลังจากนั้นก็ทำข้อสอบนะครับทำข้อสอบเก่านะครับผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็ทำข้อสอบผิดเรื่องไหนก็กลับไปทบทวนนะครับถ้าเรื่องนี้ทบทวนแล้วยังไม่แม่นหรือยังไม่เข้าใจก็ค่อยกลับมาอ่านเล่มใหญ่นะครับก็คือจะประหยัดเวลาเป็นอย่างมากนะครับก็คือทำสลับกันทำข้อสอบทบทวนทำข้อสอบทบทวนนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับสำหรับคนมีเวลาน้อยนะครับหรือถ้าแบบเหลือเวลาอาทิตย์เดียวไม่ทันแล้วพี่ทำไงดีนะครับ เน้นข้อสอบเก่านะครับเน้นข้อสอบเก่าทำไปเรื่องไหนตอบไม่ได้เรื่องไหนทำผิดนะครับค่อยกลับไปอ่านเรื่องนั้นนะครับไปเน้นเรื่องนั้นนะครับ ก็คือเน้นข้อสอบเก่าถ้าคนไม่มีเวลาแล้วจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกแรงนะครับมันจะเหนื่อยมากมันจะหนักมากนะครับแต่ถ้าสอบติดนะครับถือว่า มันภูมิใจในตัวเองนะครับภูมิใจในตัวเองแล้วก็คือเป็นภาคภูมิใจของครอบครัวแล้วก็ทำตามความฝันของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกรอบสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ